ว่าเอารถอันนี้ไปพัดไม่ได้ ไปช่างก่อน อ้าแดดเนาะ เฮ้ยเอาเต็นท์มากางเฮยอยู่บ่สัง แดด เฮ็ดได้อยู่บ่แดดบานนี้ เอาวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว เต้นกับจักหลังคามันไปสิเลย เอาผ้าอยู่ในโต๊ะในโต๊ะเนี่ยนะเจ้าขี่รถไปเอาก่อนนะผ้าอยู่ในโต๊ะนะ ฮะ นายลุงมืดทำอะไรนะ ถามสิ <laughs> ไม่ถาม เรียบร้อยนะคะช่างโคกก็ ดัด มันเป็นวงกลม
ย่าแม่ไปไหน
แล้วก็ใหญ่ด้วยนะไปเอาอันนี้ไปเอาผ้าลูกเอาผ้าแล้วเราเราก็รอขึ้น มันมันกี่เมตรช่างโคก อันตัวไม้นี่สักเมตรเฮ็ดสักเมตรบัดนี้เป็นสักเมตร
ประมาณเจ็ดเมตรนี่มั้ง
โอ
เพ้ราะออกจากถ้ำไหมครับเฮ็ดถ้ำก่อน <laughs> แม่นก็เลยบ่แน่ใจ
เจ็ดเมตร เฮ็ดทำก่อนบ่
เดี๋ยวเฮ็ดถ้ำซะก่อน
อ๋อเฮ็ดทำเข้าไปก่อน
แม่นครับไปทำซะก่อนไปหิน
อ๋อก็มันก็ยาวกว่าองค์ปู่จำลองแหละเนาะ อืม อันนี้เราทำวงกลมอันนี้ก่อนตัวพญานาคก่อนแล้วก็ทำถ้ำ ส่วนช่างมืดก็ต่อน้ำ
ย่าร้อนนะ
ร้อนอยู่ลูกปะ ร้อนนี่แหละมันแดดนี่แหละยังไม่ให้ไปด้วยนะ ให้ไปกับบ้านลุงเต่านะมันมันร้อน ก็เลย อย่าเพิ่งไปเอาผ้าไปซักก่อนมะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็มาแล้ว เรามารอกันอยู่ตรงนี้หรือไปขึ้นนู่น
ไม่ใช่ รอตรงนั้น
นี่นี่มารอตรงนี้นี่มารอตรงนี้นี่ มารอนี่รอแม่ไปเซเว่น เซเว่นอีเลเว่นพี่นี่มานี่มานี่นี่ตรงนี้นี่ดอกไม้งามๆนี่ ดอกไม้งามๆ ดอกไม้สวยๆ กับน้องไพลิน
ย่าถ้ามันจะแห้งแล้วมันก็จะมีเสียง
หืม
ถ้ามันแห้งแล้วก็เอาไปทำน้ำชาได้
อะไรต้นไหน อันไหนไปทำน้ำชาลูก อันนี้เหรอ
เอิม ไม่ใช่ดอกดาวเรืองอ่ะ
อ๋อ ดอกดาวเรืองนะไปทำน้ำชาบอก
ใช่ ตอนมาแห้งแล้วก็เอาไปทำน้ำชาได้
อ๋อ ไปไม่เข้ามาแล้วไป ไพลินบอกว่าดอกดาวเรืองถ้ามันแห้งไปทำน้ำชาได้ เอาขึ้นตรงไหนลูก
ขึ้นข้างหน้า
ขึ้นข้างหน้าเหรอ อ๋อ นี่ขึ้นนี่แหละขึ้นกับย่านี่เลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาซีกกอก วันนี้
อ้าว
น้องมิวเข้าครัว
ไม่มีปลาแดกเหรอ
ปลาแดกเด้อลูก นี่ไง นี่ลุงป้าปลาร้านัวตั้งเทะเลอยู่นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาลุงป้าปลาร้านัวที่ครัวมาใส่ครัวกลาง มี เอฟ ซี ซื้อให้ แอดมินแอนบอกว่าให้ไปเอามาไว้ที่ครัวเลย เหลือขวดเดียวขอรอนี่สิได้ไปค้นมาแล้วเนี่ยเอาล้อไปยุกซุกมาเลยเนี่ยมิว
ใส่ร้ายใส่ร้าย
ลุ้นกันว่าจะเปรี้ยวหรือจะหวาน เอฟ ซี
เปรี้ยว
นี่ น้ำหน้าไหลแล้ว
เอา มา
ดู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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน้าปกก่อน
ดีเลย
เดี๋ยวไป
กินแค่นี้เพราะว่าที่เหลือมันเป็นแกนแล้วไง อะไรอ่ะมะขามอุ้ยมะขามเปรี้ยว
มะขามสามรส
น่าจะไม่แซ่บนะ
เอารีวิวหน่อยชิ้นหนึ่งอ่ะ
โอ้โหรีวิวชิ้นหนึ่ง
รีวิวรีวิวมะขามสามรสเลย
ยังยัง
หน่อยมิ้ว รีวิวมะขามสามรสหน่อย
เอาค่ะ
ของพี่แอน
อืม
เอดมินแอน
เป็นไง หวานเจี๊ยบ
เออว่ะเจี๊ยบ
ตาหวาน
มะขามสามรสแอดมินแอน
<laughs>
อืม
โอ้ยขับไปขับมาแม่นั้นละ
เนี่ย
นี่กระเทียมเอาเม็ดหนึ่ง
โอเคโอเคได้จัดการ
ว่าหนูกินแทน
อ๋อเขากิน แล้วเห็นว่าเขาใส่หางผัก หัวผัก กระเทียมก็ได้ใช่ไหม
ไม่รู้
จะ
อันนี้ผมจะกิน เพราะว่า
ให้แก้ง่วงบอก
ไม่มันจะละลายไขมันในเส้นเลือดเขาบอก กระเทียมมัน
โอ้ให้กินกระเทียมบอก โอ้ย่าจะได้กินแล้วค่ะ เพราะว่าย่าเป็นไขมันในเส้นเลือดนะ
อืมมันมันช่วยละลายนะเห็นใน YouTube ในไอ้คุณหมอ ช่องคุณหมอ
อืม อืม
นายผมก็กิน
เพราะนั้นข้อยก็จะได้กิน
เพื่อนก็เลยแนะนำให้ กินนะแต่ผมยังไม่เป็นหรอกแต่ผมจะกินไว้
ค่อยนี่แหละเป็นแล้ว
อืม
ไขมันในเส้นเลือด ไขมัน
อืม
ตอนนี้คือต้องกินทุกวันยาละลายไขมัน
เป็นไงเป็นยังไง อืม
ไม่เอาจิ้มนี่มา <laughs> มันเปรี้ยวไหม
ใส่เกลือแล้ว
อืม
แต่เปรี้ยวอยู่ ยังไงอร่อยไหมพี่แอนทำมา
อืม
ครับ อืม
อืม ตาสมตาหวาน แต่อันนี้กินไม่ได้มันเปรี้ยวเกิน มันไม่มีหวานเลย
ม่วงบอก
มะม่วงปลาเนาะ
อืม
ไปหามาแต่รอบนู้นเหมือน
อืมยังไม่หมด
มันเข้าไปหาใหม่
ไม่
หามาแล้วรอบบ่แม่นรอบนั้นรอบใหม่
มา อืม
ป้าดาพาไปเอา
แล้วอีก
ไปเอาอีก พาน้องแพรไปเอาอีก
อ๋อ ผู้ใดมานี่ต้องโดน
จ้าต้องป้าดา
เดี๋ยวแอดมินมาน่าจะโดน
เออใช่แอดมินมาเนี่ยก็จะพาไปเอาอีก
อืม อืมเตรียม
อืม
อืม วันป้าก็ไปกินนะ ผมแอนมาทำให้
มากินญี่ปุ่นบอก
อืมครับแอนมาสับมะม่วงให้
เสียงปลาแบบมั้ง
อืม
มือมันต่อน้ำมันทำมาทานมือ ไปแล้ว เขาไปตึกป่า เขาพาเดไปท่ายเขาตึกป่า เออ บอ บ้านจำปาดงเขาลงน้องการกุศล
เสียงป้านะ
อืม
กินเม้ง
นะครับว่า
ผ้าปากกินแล้วกันผ้าปากผ่าไปส่งนั่นลุงอ่ะ ลืมเอาผ้ามาไปแซกเสื้อแล้วหมดลืมเลย
ไป
อ๋อ
ในบ้านบ่
ก็ป้อมเด้